ไปดูอีกหนึ่งงานค่ะคุณผู้ชมทางด้านของจังหวัดลำปางเตรียมที่จะจัดงานนะคะแล้วก็เตรียมนำรถยนต์จากค่ายดังเกือบทุกยี่ห้อมาร่วมโชว์แล้วก็จำหน่ายในงานมหกรรมยานยนต์ DIPROM MOTOR SHOW ค่ะ นายจำลักษณ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานการประชุมคณะทำงานระดับพื้นที่ในการเตรียมจัดกิจกรรมงานมหกรรมยานยนต์ DIPROM MOTOR SHOW เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาคภาคเหนือด้วยอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะถือว่ายังคงเป็นอุตสาหกรรมหลักที่มีศักยภาพและเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศประเทศไทยเองนะคะยังคงเป็นฐานสำคัญในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์การประกอบรถยนต์รวมถึงการผลิตยานยนต์เชิงพาณิชย์ค่ะซึ่งงานนี้ถือว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกนะคะในช่วงระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ในที่ประชุมนะครับกำหนดให้ใช้ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าอุตสาหกรรมภาคเหนือจังหวัดลำปางอยู่ที่อำเภอเกาะคาครับเป็นสถานที่จัดงานโดยเตรียมที่จะนำค่ายยานยนต์ชั้นนำทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์กว่า สิบห้า ยี่ห้อมาร่วมกันออกบูธโชว์และจำหน่ายพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษให้ประชาชนสามารถชมและสัมผัสนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ๆจากผู้ผลิตได้พร้อมกันที่เดียวทุกค่ายเลยล่ะครับ
งานนี้ถือว่าเอาใจคนที่ชื่นชอบทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ใครที่กำลังเล็งไว้จะออกรถใหม่ไปงานนี้มีโปรโมชั่นดีๆใช่ค่ะ
ครับ เศรษฐกิจดีไม่ดีรอดูงานมอเตอร์โชว์ว่าจะมียอดจองมากน้อยขนาดไหน
อ่านั่นถือเป็นอีกหนึ่งสิ่ง
เดี๋ยวเสร็จสิ้นงานก็จะได้รู้กันนะครับก็เดือนหน้าจัดที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับนี่เป็นประเด็นและสถาน
ค่ะ